ผมอะใช้แอปอะไรบ้างในการบริหาร ห้า บริษัทของผม ในหลาย ๆ บริษัทที่ผมดูแลอยู่เนี่ย ผมใช้เขาเรียกเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและควบคุมคน เขาเรียกว่า ClickUp นั่นเอง ใน ClickUp นั่นนะครับ ผมจะได้เห็นเลยว่าแต่ละคนทำงานตรงไหนบ้าง และเนื้องานเสร็จหรือไม่เสร็จหรืออยู่ใน stage ไหน ผมบริหารได้หมดเลย ถ้าสนใจดูคลิปข้างล่างนะครับหรือลิงก์ข้างล่าง เพื่อดูว่า ClickUp คืออะไร แต่ยิ่งไปกว่านั้นผมก็ใช้ Google Sheet เหมือนกันนะครับ ในการดูตัวเลขและ เค พี ไอ ของน้องๆ ว่าน้องๆ แต่ละคนนั้นทำตามตัวเลขได้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละในการดูพวกตัวเลขต่างๆ ว่า เค พี ไอ นั้นเป็นยังไงบ้าง คล้ายๆ Excel แต่ Excel ที่อยู่บนออนไลน์เขาเรียกว่า Google Sheet สุดท้ายที่ผมใช้ก็คือเรื่องของ PowerPoint หรือ Canva หรือ Keynote เพื่อทำ Present นะครับ Present เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะได้มีการ Present ให้ลูกน้องรู้ว่า วันนี้มุมมองขององค์กรเราจะไปต่อที่ไหนบ้าง และภาพรวมขององค์กรตัวเลขเป็นยังไงบ้าง งั้นตั้งแต่ ClickUp หรือ Google Sheet หรือพวก PowerPoint เนี่ยคือเครื่องมือหรือแอปที่ผมใช้ในการบริหารลูกน้อง ให้ลูกน้องเติบโตไปในทิศทางเดียวกันได้ครับ